ไปต่อกันที่ประเด็นร้อนเมื่อวานนี้นะคะสำหรับในมิติของ ITV นะคะซึ่งในโลกของการลงทุนก็ตั้งคำถามเยอะนะคะว่ายังไงต่อดีโดยเฉพาะหุ้นที่อาจจะถูกพาดพิงในกรณีดังกล่าวด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยพร้อมกันกับคุณกิตพลไพรไพศาลกิจนะคะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ UOB Kay Hian ประเทศไทยนะคะสวัสดีค่ะคุณกิตพลคะ
โอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับกิตพลคุณกิตพลถามก่อนว่าเรื่องอีลุงตุงนางเมื่อวานนี้ที่บอกว่าผลการประชุมกับ
ได้ยินแล้ว
บันทึกภาพนะครับของการประชุมว่าในเรื่องของการทำกิจการสื่อของ ITV เนี่ยมันไม่ตรงกันสิ่งเหล่านี้มันจะส่งผลกระทบต่อประเด็นเรื่องของ CG นะครับก็คือ Corporate Governance ของ InTouch มากน้อยขนาดไหนอย่างไรครับ
ผมคิดว่าปกติแล้วรายงานการประชุมเนี่ยอาจจะมีความผิดพลาดหรือคลาดเคลื่อนได้นะครับ ถ้าใครเคยติดตามรายงานการประชุมในบริษัทในตลาดหลักทรัพย์หลายบริษัทเนี่ยก็จะพบว่า
อืม
วาระแรกของการประชุมเนี่ยก็คือการรับรองรายงานของการประชุมครั้งที่แล้วนะครับ
โอ
อาจจะไม่ใช่ทุกครั้งแต่หลายครั้งเหมือนกันที่เราเห็นการทักท้วงให้มีการแก้ไขรายงานการประชุมนะครับ
้
เช่นผู้ถือหุ้นบางท่านอาจจะเสนอหรือมีการพูดบางอย่างแล้วปรากฏว่าในรายงานการประชุมอาจจะไม่ได้บันทึกไว้ก็จะมีการขอให้บันทึกขอให้เพิ่มเติมหรือขอให้แก้ไขนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าในภาพของสิ่งที่เราได้ยินข่าวกันมาเนี่ยมองว่าเป็นความคลาดเคลื่อนมากกว่านะครับ ถ้ามองแล้วอย่างไรถึงจะเป็นรายงานการประชุมเท็จนะครับผมคิดว่าสาเหตุหนึ่งที่ต้องมีการทำรายงานการประชุมเพราะว่าจริงๆแล้วสิ่งสำคัญที่มันเกิดขึ้นในการประชุมเนี่ยก็คือการลงมติในวาระต่างๆนะครับ สมมุติว่ามติในวาระต่างๆเนี่ยอาจจะเป็นการพิจารณาแล้วอนุมัติหรือไม่อนุมัติในบางรายการ สมมุติว่ารายงานการประชุมออกมาแล้วเนี่ยมันเพี้ยนไปแบบที่เรียกว่ากลับกันเลยนะ คือผู้ถือหุ้นไม่อนุมัติแต่ปรากฏว่าลงไปว่าอนุมัติ อันนี้น่าจะถือว่าเป็นรายงานการประชุมเท็จนะครับ แต่ว่าในวาระซึ่งเป็นวาระสุดท้ายเนี่ยซึ่งเป็นวาระอื่นๆเนี่ยหลายครั้งเราเห็นว่าคุยทุกเรื่องเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น outlook บริษัทแนวโน้มปัญหาทางธุรกิจราคาอะไรต่างๆ ซึ่งเราจะเห็นว่ามันสาระมากเลย ดังนั้นการผิดเพี้ยนหรือการย่อความแล้วจับประเด็นมาไม่ครบไม่ตรงจนกระทั่งอาจจะทำให้เข้าใจผิดเนี่ยในมุมมองอันที่หนึ่งก็คือถามว่ามันกระทบต่อผู้ถือหุ้นที่เป็นผู้รับผลประโยชน์โดยตรงหรือเปล่าก็ต้องบอกว่าไม่นะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยมันก็อาจจะมีผลกระทบให้ทำให้เกิดการตั้งคำถามในเรื่องของตัวขั้นตอนการทำงานบ้าง แต่ผมคิดว่าถ้ามาดูแล้วเนี่ยเป็นความคลาดเคลื่อนซึ่งยังห่างไกลจากการทำรายงานการประชุมเป็นเท็จอยู่พอสมควรครับ ดังนั้นตรงนี้น่าจะเป็นผลกระทบในเชิงราคาหุ้นระยะสั้น แต่ว่าไม่ได้ส่งผลกระทบในเชิงปัจจัยพื้นฐานและขณะเดียวกันเนี่ยก็ไม่น่าจะมีกรรมการของบริษัทไหนที่จะต้อง โดนโทษถึงขั้นอาญาครับ
ค่ะทีนี้แปลว่าในแง่ของตัว corporate governance เองนะคะตัวCG เองเนี่ยอาจจะไม่ได้รับผลกระทบจากกรณีนี้ในมุมมองของคุณกิตพลหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ผมคิดว่าจริงๆแล้วปกติแล้วคะแนนที่เกี่ยวกับทางด้านของ CG หรือการกำกับการดูแลกิจการเนี่ยมันจะมีอยู่หลายข้อซึ่งมีความซับซ้อนอยู่พอสมควรนะครับ เช่นอาจจะต้อง มีบอร์ดที่ไม่ได้มีผลประโยชน์ทับซ้อนนะครับหรือสมมุติว่าถ้าบริษัทเองมีกรรมการเนี่ยกรรมการบางท่านอาจจะนั่งหลายบริษัทสมมติถ้านั่งเกิน5บริษัทเนี่ยคะแนน CG score จะลงนะครับเพราะว่ามันอาจจะกลายเป็น 1 ทำงานไม่เต็มที่หรืออาจจะมีข้อมูลที่มันรั่วไหลไปกันได้เนี่ยดังนั้นก็มีหลายบริษัทที่ผ่านมามีการปรับเกณฑ์นะครับหรือแม้กระทั่งการที่เราเคยเห็นว่าบริษัทเองเนี่ยเดิมบางครั้ง CEO นั่งตำแหน่งประธานกรรมการด้วยซึ่งมันกลายเป็นว่ามันใช้อำนาจทั้งใน2หมวกนะครับดังนั้นถ้าสมมติว่าCEO กับประธานกรรมการเป็นคนละคนกันเนี่ยอันนี้ก็จะมีคะแนน CG score ที่เพิ่มขึ้นดังนั้นในเรื่องของ CG score ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นการดูในเรื่องของตัวการควบคุมดูแลกิจการการมีความโปร่งใสการที่อำนาจต่างๆไม่มีการซ้อนทับกันนะครับแต่ว่าผมคิดว่าในประเด็นที่เรากำลังเห็นเกี่ยวกับรายงานการประชุมของ ITV เนี่ยเป็นลักษณะของรายงานที่มันคลาดเคลื่อนซึ่งไม่น่าจะถึงขั้นกระทบกับ CG ของบริษัทครับ
ครับผมขออนุญาตเรื่องนี้ยังไงก็ตามมันก็โยงกับการเมืองนะครับในกรณีที่มีการตีความทางกฎหมายแล้วเนี่ยเกิดอีลุงตุงนางขึ้นมาหากว่ามีการตีความว่า ITV ยังคงทำธุรกิจสื่ออยู่จะส่งผลกระทบต่อการเมืองแน่นอนที่สุดการก้าวขึ้นเป็นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคุณพิธามากน้อยขนาดไหนอย่างไรครับ
ครับก็ต้องยอมรับจริงๆครับว่ามีความเป็นไปได้ที่อาจจะมีผลกระทบนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราเห็นแนวในการพิจารณาพิพากษาเนี่ยในหลายแนวนะครับทั้งการที่ถือหุ้นไม่ได้เลยหรือแม้กระทั่งถือหุ้นแล้วไม่มีนัยสำคัญหรือว่าเป็นหุ้นสื่อหรือเปล่านะครับดังนั้นผมคิดว่าตรงนี้ก็ทำให้เพิ่มความเสี่ยงครับเพราะว่าในกระบวนการจัดตั้งรัฐบาลปกติเนี่ยต่อให้เดินหน้าไปได้ก็ล่าช้าอยู่แล้วครับการตั้งครม.ที่จะแล้วเสร็จเร็วที่สุดก็คือประมาณแถวสิงหาถึงกันยาเพราะฉะนั้นเราน่าจะทำงบประมาณในปีหน้าไม่ทันแล้วอาจจะเกิดการดีเลย์ไปประมาณ 1-2 ไตรมาสนะครับซึ่งก็ส่งผลให้กระทบในกลุ่มหุ้นที่เกี่ยวกับการใช้จ่ายงบภาครัฐเนี่ยมีแนวโน้มที่จะไม่ค่อยดีหรือมีการชะลอครับซึ่งจะกระทบกับ GDP อย่างเลี่ยงไม่ได้นะครับดังนั้นผมคิดว่าในภาพของการเมืองตรงนี้เนี่ยสิ่งที่ตลาดจะเห็นแล้วก็มองผลกระทบที่เป็นตัวเลขได้ก็คือว่าตัวของทางด้านกลุ่มที่เกี่ยวกับทางด้านการใช้จ่ายงานภาครัฐต่างๆเนี่ยน่าที่จะใช้เวลาไปอีกสักระยะหนึ่งครับแล้วก็รวมทั้ง GDP เองอาจจะต้องเผื่อดาวไซด์ว่าช่วงปลายปีที่เราคิดว่าจะฟื้นดีเนี่ยจะมีส่วนที่ชะลอโดยเฉพาะการใช้จ่ายภาครัฐครับ
ค่ะคุณกิตพลขอถามย้อนไปนิดหนึ่งเมื่อสักครู่ที่บอกว่าน่าจะเป็นความคลาดเคลื่อนห่างไกลจากรายงานการประชุมเท็จแปลว่าความคลาดเคลื่อนเนี่ยแล้วความคลาดเคลื่อนที่ต้องกลับไปทำให้ถูกเนี่ยจะเป็นแบบไหนระหว่างที่คลิปที่ข่าวสามมิติเอามาเสนอก็คือบอกว่าไม่ได้เป็นธุรกิจสื่อแล้วหรือจะไปยืนกับรายงานการประชุมที่บอกว่าเป็นธุรกิจสื่อจริงๆแล้วขั้นตอนหลังจากนี้มันจะเป็นยังไงคะเพื่อให้กลับมาเป็น สิ่งที่ถูกต้องนะคะถ้าบอกว่ามันคือความคลาดเคลื่อนจริงๆเนี่ยค่ะ
ครับก็ถ้าสมมุติว่าเราดูแล้วจากภาพที่เป็นภาพเคลื่อนไหวเนี่ยมันคงจะตัดต่อให้เป็นแบบนั้นได้ยากนะครับดังนั้นเราอาจจะสามารถตั้งสมมติฐานได้ว่าใน สื่อวิดีทัศน์เนี่ยน่าจะเป็นข้อมูลที่ถูกต้องนะครับแล้วก็การบันทึกซึ่งอาจจะทำโดยตัวผู้บันทึกหรือว่าเลขานุการบริษัทเองเนี่ยอาจจะมีความคลาดเคลื่อนแล้วก็เห็นใจกรรมการบริษัทนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วปกติเนี่ยผมเชื่อว่ากรรมการส่วนใหญ่ภาระค่อนข้างจะเยอะแล้วเวลาดูส่วนใหญ่ก็คือจะดูว่ามติที่ลงส่วนใหญ่เนี่ยถูกต้องตามนั้นนะครับอนุมัติไม่อนุมัติเนี่ยอันนั้นจะเป็นคีย์สำคัญเลยแต่ว่าบางครั้งในส่วน detail เกี่ยวกับการตอบคำถามให้ข้อมูลหรือว่าตัวเลขบางอย่างที่อาจจะมีการพูดถึงผลกระทบบางอย่างพวกนี้อาจจะไม่ได้รีวิวแล้วละเอียดพอหรือพลาดดังนั้นผมคิดว่าในแนวทางตรงนี้ครับน่าจะเกิดการแก้ไขรายงานการประชุมนะครับซึ่งต้องบอกว่าปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นการแก้ไขในการประชุมครั้งถัดไปอยู่แล้วนะครับถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ว่ามีการเจอเนี่ยดังนั้นเดี๋ยวคงต้องดูครับว่าจะมีการประชุมอีกทีเมื่อไหร่หรือว่าถ้าบริษัทเองจะชิงขอแก้ไขรายงานการประชุมก่อนเนี่ยอันนี้ต้องบอกว่ายังไม่เคยเห็นเหมือนกันครับนี่จะเป็นครั้งแรกก็ได้แต่ว่าผมก็ยังคงมุมมองว่าในภาพเนื่องจากว่ามติอื่นที่เกี่ยวกับการลงมติไม่ได้มีความผิดเพี้ยนแล้วก็เป็นไปตามถูกต้องแต่ว่ามีไส้ในของบางอย่างที่มันผิดอย่างนี้เนี่ยผมมองว่าเป็นความคลาดเคลื่อนมากกว่าที่จะเป็นปัญหาของเรื่องรายงานการประชุมเท็จครับ
ครับคุณกิตพลติ้งต่างนะครับถ้าเกิดว่าเดินหน้าต่อไปก้าวไกลได้มีการจัดตั้งรัฐบาลซึ่งมีการประกาศนโยบายไปแล้วนะครับคือแก้ไขปัญหาผูกขาดในอุตสาหกรรมโรงไฟฟ้าก็ดีสื่อสารก็ดีนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับมันจะส่งผลกระทบอย่างไรต่อภูมิทัศน์การลงทุนใน sector เหล่านี้ครับ
ครับก็ต้องบอกว่าสิ่งที่เราจะเห็นต้องแยกเป็น2มุมนะครับมุมที่1ก็คือมันมีผลกระทบต่อประมาณการกำไรไหมกับอันที่2ก็คือมันมีมุมผลกระทบต่อราคาหุ้นหรือเปล่านะครับ2เรื่องนี้จะแยกกัน ในเรื่องที่1จะมีมุมผลกระทบต่อประมาณการกำไรไหมคำตอบก็คือไม่มีครับเราไม่เคยเห็นการแก้ไขสัญญาขนาดใหญ่เลยนะครับแม้กระทั่งตอนคสช.เข้ามาแก้ไขในกลุ่มไฟฟ้าอย่างไรก็ตามการขอแก้ไขเนี่ยถ้ามันเป็นไปโดยที่มีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของตัวความเป็นไปได้ทางการเงินเนี่ยผมคิดว่ามีโอกาสเป็นไปได้ครับอย่างเช่นอาจจะขอจ่ายน้อยลงต่อปีแต่จ่ายจำนวนปีมากขึ้นนะครับให้ net present value ของมูลค่าของเงินทั้งหมดมันเท่าเดิมเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าการเจรจาตรงนี้ยังพอเป็นไปได้นะครับซึ่งถามว่าถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยสิ่งที่ตลาดมองก็คือว่าโอเคมันอาจจะมีผลกระทบนะพื้นฐานอาจจะดูไม่กระทบเลยในเชิงการเงินแต่ในเชิงของราคาหุ้นเนี่ยแน่นอนว่าถ้ามีการทอนกำไรบางส่วนออกไปจ่ายในปีที่ไกลขึ้นเนี่ยในเชิงของ PE ของหุ้นก็จะต้องแพงขึ้นครับแล้วก็ใน discount ของความไม่แน่นอนการประมูลต่างๆในอนาคตที่อาจจะมีความเข้มงวดมากขึ้นมีการปล่อยโครงการออกมาน้อยลงเนี่ยจะทำให้ตลาดเองอาจจะให้ valuation ของหุ้นในระดับที่น้อยลงครับเคยเทรด PE สูงสัก40เท่าอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีความไม่แน่นอนอาจจะเหลือ30เท่า20เท่าปลายๆเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้กระบวนการนี้เรียกว่าเกิดการ discount หรือว่าเกิด de-rating ในตัวหุ้นนะครับดังนั้นผมคิดว่าอันที่1เลยครับในเชิงพื้นฐานไม่กระทบครับตัวเงินต่างๆไม่เปลี่ยนแปลงหรือถ้าเปลี่ยนแปลงจะเป็นไปตามทาง finance เลยแต่ว่าในเชิงของราคาหุ้นตลาดเองอาจจะให้ discount ของหุ้นในกลุ่มนี้ทำให้เทรดในระดับ PE ที่ลดลงได้ครับ
ค่ะ คุณกิตพลขออนุญาตนะคะพอดีคุณผู้ชมก็แบบมีคำถามมาเยอะมากระหว่างทางนะคะระหว่างคำว่าคลาดเคลื่อนกับตัวรายงานการประชุมเท็จนะคะจะได้
ดีครับ
clarify ให้เข้าใจตรงกันนะคะแล้วความต่างของการที่บันทึกการประชุมคลาดเคลื่อนกับการรายงานเท็จเนี่ยอะไรเป็นตัวตัดสินนะคะ
ยังไม่เคยมีการพิจารณาหรือว่ามีคดีเกี่ยวกับเรื่องนี้แบบชัดๆครับแต่ว่าถ้าเราย้อนกลับไปดูสาเหตุที่จะต้องมีการทำในเรื่องของตัวรายงานการประชุมส่วนใหญ่ก็คือเป็นเพราะไม่ว่าจะเป็นการประชุมผู้ถือหุ้นหรือเป็นการประชุมคณะกรรมการบริษัทก็ดีก็คือสิ่งสำคัญก็คือการลงมติในวาระต่างๆอันนี้จะต้องถูกต้องนะครับแล้วก็ต้องมีการบันทึกไว้เป็นหลักฐานเพราะฉะนั้นก็แปลว่าจริงๆแล้วคีย์สำคัญของบันทึกการประชุมเนี่ยน่าจะเป็นในส่วนของ วาระต่างๆหรือการลงมติต่างๆครับผมให้น้ำหนักตรงนั้นเป็นหลักเลยนะครับดังนั้นถ้าตรงนั้นไม่ผิดเนี่ย ต้องบอกว่าโดยรวมๆแล้วเนี่ยน่าจะถือว่ารายงานประชุมถูกเป็นหลักเพียงแต่ว่าดีเทลบางอย่างที่อาจจะมีการเขียนแล้วไม่ครอบคลุมหรือว่ามีการสรุปความเสร็จแล้วอาจจะตัดตอนแล้วกลายเป็นสั้นเกินไปแล้วมันมีความผิดความหมายเนี่ยถามว่าจริงๆแล้วมีผลต้องกลับมาดูว่ารายงานการประชุมเนี่ยคนใช้คือใครนะครับก็คือส่วนใหญ่เป็นการรักษาประโยชน์ของผู้ถือหุ้นซึ่งถือเป็นผู้มีส่วนได้เสียดังนั้นถามว่าคำตอบทั้งหมดเนี่ยมีผลกระทบในการบันทึกเนี่ยที่กระทบต่อผู้ถือหุ้นหรือทำให้ผู้ถือหุ้นเสียประโยชน์หรือเปล่าไม่มีเลยนะครับดังนั้นลักษณะแบบนี้เราอาจจะพิจารณาได้ว่าบันทึกการประชุมตรงนี้เนี่ยอาจจะคลาดเคลื่อนแต่ไม่ใช่เป็นการทำบันทึกเท็จที่ทำให้ผู้มีส่วนได้เสียตรงๆเนี่ยมีส่วนของการเสียประโยชน์ครับ
ครับถ้าเกิดว่ามีสถานการณ์เช่นบอกว่ามีการแก้ไขเพราะมันมีความคลาดเคลื่อนแบบนี้จะส่งผลกระทบนะครับต่อหุ้นนะครับบริษัทจดทะเบียนที่มีความเกี่ยวข้องในวงนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นไทยคมเองก็ดี Advance เองก็ดีหรือ Gulf InTouch มากน้อยขนาดไหนครับถ้าแค่บอกว่าก็กลับไปแล้วก็ไปแก้ให้มันเป็นไปตามสิ่งที่ถูกบันทึกภาพเอาไว้ครับ
ผมคิดว่าถ้าในเชิงพื้นฐานจริงๆแล้วมันจะไม่ได้มีความเกี่ยวโยงกันนะครับเนื่องจากว่าอย่างเช่นไทยคมเองเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นบริษัทที่ไม่ได้มีความสัมพันธ์ในเชิงของการถือหุ้นระหว่างกันเลยเป็นต้นนะครับดังนั้นตรงนี้ก็ไม่ควรจะกระทบเลยเพียงแต่ว่าพอไปอยู่ใน umbrella เดียวกันแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยตลาดมองว่าสมมติว่าเรื่องพลิกไปในทางนี้แล้วเนี่ยโอกาสในการที่ทางก้าวไกลจะขึ้นมาเป็นรัฐบาลมากขึ้นซึ่งจะทำให้เกิดการรื้อหรือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างการทำธุรกิจที่เกี่ยวกับกลุ่มทุนใหญ่เนี่ยตรงนี้ก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ตลาดเองเนี่ย กังวลเกี่ยวกับราคาหุ้นในกลุ่มที่เกี่ยวข้องครับถ้าถามว่ากระทบทางตรงไหมในทางพื้นฐานไม่ได้กระทบครับแต่กระทบเนื่องจากว่าโอกาสในการเป็นรัฐบาลที่มากขึ้นเนี่ยอาจจะทำให้เกิด discount ของหุ้นที่เกี่ยวข้องครับ
ค่ะทีนี้ฟันถาม2ประเด็นนะคะประเด็นแรกก็คือเมื่อสักครู่คุณกิตพลบอกว่าไม่ได้กระทบผู้ถือหุ้นหรือว่ามีผู้ได้เสียตรงๆแต่ว่าต้องยอมรับว่าประเด็นนี้สังคมให้ความสนใจเพราะว่าการเป็นบริษัทสื่อหรือไม่ใช่บริษัทสื่อจะมีผล ต่อตัวคุณพิธาในฐานะที่จะเป็นผู้นำประเทศได้หรือไม่ทันทีอันนี้คุณกิตพลมองเรื่องนี้อย่างไรกับอีกประเด็นหนึ่งถ้ากรณีไม่ใช่แค่การประชุมคลาดเคลื่อนคุณผู้ชมมาท่านถามมาว่าเอ๊ะแล้วถ้าเป็นรายงานการประชุมเท็จล่ะสมมุติถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงเนี่ยนะคะผลที่จะเกิดขึ้นกับบริษัทจดทะเบียนมันจะเป็นในรูปแบบไหนได้บ้างเพื่อที่จะเป็นความรู้ให้กับเขาเข้าใจกับกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะคุณกิตพล
โอเคครับ อันที่1นะครับ ประเด็นคำถามแรกเกี่ยวกับเรื่องของตัวการรับตำแหน่งนะครับ ก็ต้องบอกว่าจริงๆเมื่อกี้ผมอาจจะแตะไปนิดนึงนะครับ ว่าจริงๆแล้วไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแนวการพิพากษาของศาลเนี่ยจะมองที่จุดไหนนะครับ จะมองที่การเป็นบริษัทสื่อนะครับ ซึ่งเคยมีคนโดนไปแล้ว แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยมองว่าเป็นบริษัทสื่อแต่หยุดดำเนินธุรกิจไปแล้วเนี่ยก็มีคนรอดมาเหมือนกันนะครับ ดังนั้นในเคสนี้ตอบยากว่าตกลงแล้วเป็นบริษัทสื่อที่หยุดประกอบธุรกิจไปแล้วนะครับ หรือจริงๆแล้วจะไปมองว่าเอ๊ะมันมีบริษัทย่อยบางอย่างที่ถูกตั้งขึ้นมาแล้วทำธุรกิจสื่อนะครับที่ไม่ใช่ตัวทีวีเนี่ยตรงนั้นเนี่ยจะนับหรือเปล่า ผมคิดว่าตรงนี้มันมีประเด็นที่มันซับซ้อนอยู่พอสมควรนะครับ ดังนั้นตรงนี้ต้องบอกว่ามองยากเหลือเกิน เพราะว่าเราเห็นแนวคำพิพากษาเนี่ยที่ออกมาในเกือบจะทุกๆแนวนะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็ต้องบอกว่าอย่างน้อยสุด การออกมาลักษณะแบบนี้ที่ยืนยันว่าโอเคไม่ได้มีรายได้จากธุรกิจสื่อในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตรงนี้น่าจะเป็นทิศทางที่มันเป็นบวกกับทางด้านของตัวโอกาสในการรับตำแหน่งคุณพิธานะครับ แต่ว่าสุดท้ายและผลลัพธ์เนี่ยคงต้องไปดูว่าศาลว่ายังไงนะครับ ทีนี้มาถึงประเด็นที่2นะครับว่าที่ถ้าสมมติว่าในกรณีที่เกิดมีการสรุปไปว่ารายงานการประชุมนี้เป็นเท็จนะครับเราจะต้องมีผลอย่างไรบ้าง แน่นอนครับว่าถ้ามีการสรุปว่ารายงานการประชุมนี้เป็นเท็จซึ่งนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือจะต้องมีผู้รับผิดชอบนะผู้รับผิดชอบตรงนี้แน่นอนครับกรรมการที่มีการลงนามนะครับหรือกรรมการของบริษัทเนี่ยอาจจะต้องมีการรับผิดชอบต่อความถูกต้องของรายงานการประชุม เพราะฉะนั้นในกรณีแบบนี้เนี่ยก็จะมีความผิดทั้งทางแพ่งและทางอาญานะครับคงต้องไปดูว่าจะไปโดนในส่วนไหนบ้างนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยก็จะมีพรบหลายตัวนะครับทั้งตัวทางด้านหลักทรัพย์ทั้งตัวพรบที่เกี่ยวกับทางด้านของตัว บริษัทมหาชนด้วยนะครับแต่ว่าแน่นอนว่าถ้าเป็นเคสของการเป็นเท็จนะครับ ตัวของกรรมการน่าจะมีความผิดทางอาญาครับในเคสแบบนี้นอกจากตัวกรรมการแล้วผมคิดว่าน่าจะเป็นกรรมการนะครับแต่ว่าในส่วนของการถือหุ้นที่เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ที่เป็นบริษัทแม่ตรงนี้เราจะไม่ได้เห็นว่าจะมีโทษหรือมีผลกระทบทางลบที่ไปถึงครับดังนั้นถ้าเกิดมีปัญหาจริงกรรมการที่เราเห็นนะครับอาจจะต้องเป็นคนที่รับผิดชอบหรือมีโทษทางอาญาและทางแพ่งครับ
ครับคุณกิตพลผมขอถามอีกนิดหนึ่งเรื่องของคำว่าเป็นเท็จกับคลาดเคลื่อนเพราะเรามีการใช้สองคำนี้เหมือนกับทับซ้อนกันอยู่ถ้าเกิดว่าคลาดเคลื่อนคือ
ค่ะ
ครับ
กลับไปแล้วก็ไปแก้ก็จบแต่ว่าเป็นเท็จอันนี้อยากให้แบ่งแยกชัดเจนนิดหนึ่งเพราะว่าเราจะได้ทราบเรื่องของธรรมาภิบาลของบริษัทจดทะเบียนด้วยนะครับว่าในเรื่องการจัดทำรายงานหรือ minutes of meeting แบบนี้ครับ
ได้ครับก็ผมคิดว่าจริงๆยังไปพยายามหาข้อมูลเรื่องนี้ไม่เคยมีการสรุปชัดๆนะครับว่า
อ๋อ
ต่างกันที่ตรงไหนแต่ว่าถ้าผมไปอ่านจากในส่วนของทางด้านไม่ว่าจะเป็นตัวของกรมพัฒนาธุรกิจหรืออะไรก็ดีเนี่ยสาเหตุสำคัญของการทำรายงานการประชุมก็คือการบันทึก วัดญัตติหรือวาระต่างๆในการประชุมครับดังนั้นผมคิดว่าในเคสที่บันทึกรายงานการประชุมออกมาแล้วผลของการลงมติต่างๆถูกต้องเป็นไปตามนั้นอันนี้ผมคิดว่าน่าจะ assume ได้ว่ารายงานการประชุมไม่ได้เป็นเท็จครับแล้วก็ถ้ามันมีบางส่วนที่อาจจะผิดพลาดคลาดเคลื่อนแต่เป็นวาระที่ไม่ได้เกี่ยวกับการลงมติหรือเป็นวาระที่มีการบันทึกอย่างอื่นเพิ่มเติมขึ้นมาตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าตรงนี้อาจถ้ามันถูกไม่ถูกต้องอาจจะยอมรับได้ว่าเป็นการคลาดเคลื่อนแต่ไม่ได้เป็นการไปกลับหรือไปพลิกมติอันนั้นผมคิดว่าถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องมติพูดสรุปสั้นๆนะครับถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องของตัวมติว่าเพี้ยนไปเนี่ย
อืม อ๋อ
ผมคิดว่าเป็นความคลาดเคลื่อนแต่ถ้าเป็นการกลับมติหรือบันทึกมติไม่ตรงเลยอันนั้นรายงานการประชุมเป็นเท็จครับ
อืม อ๋อ
ชัดเจนค่ะก็น่าจะทำให้ใครหลายคนเห็นภาพมากขึ้นวันนี้ขอบคุณคุณกิตพลนะคะ
ยินดีครับ
ขอบคุณมากครับคุณพลครับขอบคุณนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณกิตพลไพรไพศาลกิจค่ะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ UOB เคเฮียนประเทศไทยนะคะคุณผู้ชมใจเย็นๆนิดหนึ่งนะคะก็จริงๆแล้วหลักๆเชื่อว่าหลายคนตั้งคำถามเยอะนะคะเคลียร์คัดตรงนี้แล้วกันว่าคืออะไรคือคุณกิตพลบอกแบบนี้บอกว่าถ้าในแง่ของรายงานการประชุมเนี่ยเวลาประชุมผู้ถือหุ้นถ้ามติหลักซึ่งก็แล้วแต่เขาจะมีวาระระบุไว้ชัดเจนเนี่ยนะคะมติหลักเนี่ยในแง่ของการลงบันทึกรายงานการประชุมไม่มีการผิดพลาดแต่อย่างใดคือตรงตามมติเนี่ยนะคะที่มีการพูดคุยในที่ประชุมอันนั้นเนี่ยก็ถือว่าส่วนใหญ่ถูกต้องนะคะต้องยอมรับว่าประเด็นที่เกิดขึ้นเนี้ยเป็นประเด็นในส่วนของ
อืม
Q&A เป็นช่วงถามตอบไม่ใช่มติหลักนะคะอันนี้เฟิร์นพยายามทำความเข้าใจคุณกิตพลนะคะว่าเขาก็เลยมองว่ามันเป็นการคาดเคลื่อนเนื่องจากว่ามันเป็นส่วน
อืม อืม
Q&A ไม่ได้เป็นมติหลักนะคะดังนั้นพอไม่ได้เป็นมติหลักเนี่ยก็เลยอาจจะไม่ได้กระทบผู้ถือหุ้นไม่ได้กระทบผู้มีส่วนได้เสียตรงๆไม่ได้กระทบให้ใครเสียประโยชน์ทีนี้พอเราถามต่อไปว่าเอาแล้วอย่างเงี้ยถ้ามันเป็น Q&A นะไม่ได้เป็นมติหลักแต่มันกระทบล่ะกับว่าที่ผู้นำรัฐบาลนะคะที่อาจจะเป็นผู้นำประเทศในอนาคตด้วยเนี่ย
อืม
คุณกิตพลก็บอกว่าตรงนี้มันเป็นประเด็นที่ซับซ้อนและท้ายที่สุดอาจจะขึ้นอยู่กับศาลก็ได้แต่ที่ผ่านมานะคะก็ยังไม่มีใครที่มีการได้รับ บทลงโทษนะคะจากการจัดรายงานการประชุมเท็จนะคะส่วนใหญ่จะเป็นในรูปแบบของความคลาดเคลื่อนมากกว่าดังนั้นถ้าเป็นแบบที่คุณกิตพลพูดเนี่ยนะคะหนึ่งก็คือไม่น่าจะกระทบกับ corporate governance ของบริษัทถ้าเป็นแบบการรายงานการประชุมคลาดเคลื่อนเนี่ยนะคะแล้วก็อาจจะไม่กระทบกับพื้นฐานหุ้นด้วยแต่ในทางตรงกันข้ามถ้าบทสรุปเป็นรายงานการประชุมเท็จเนี่ยก็จะผิดทั้งแพ่งผิดทั้งอาญาแต่ก็จะเป็นความผิดที่ไปตกกับกรรมการของบริษัทที่ประชุมผู้ถือหุ้นก็คือ ITV ไม่ได้ส่งผลต่อผู้ถือหุ้นใหญ่ก็คือบรรดาบริษัทที่มีส่วนนะคะในการเข้าไป ถือหุ้นไม่ว่าจะ InTouch จะ GULF แต่อย่างใด อันนี้คือสิ่งที่คุณกิตพลเล่าให้เราฟังนะคะ ความคิดเห็นอาจจะแตกต่างหลากหลายค่ะพี่วิทย์แต่ว่านี่คือมุมมองที่เรานำมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมเข้าใจในมิติของภาพการประชุมผู้ถือหุ้นแล้วก็รายงานการประชุมที่มีความคลาดเคลื่อนหรือเป็นเท็จนั่นเองค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ